สวัสดีครับ PUN จาก Universal Music Thailand ครับ หน้าที่การงานเราเริ่มดีขึ้น เริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้น เราเริ่มโตขึ้น เริ่มแบบได้เข้ามาสู่การทำงานที่มันจริงจังมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ มันมีเรื่องที่ต้องให้เราเข้ามารับผิดชอบเยอะ เหมือนกราฟที่ผ่านมามันก็ขึ้นมาตลอดครับพี่ แต่ว่าเหมือนมาช่วงนี้แหละที่มันจะขึ้นเป็นพิเศษหน่อย แบบว่าขึ้นไปเยอะหน่อย ก็มีความกังวลอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ก็พยายามแบบ keep calm กับมันอยู่ ผมจะเป็นคนที่แบบ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในชีวิตครับ แล้วพอเหมือนมันมาถึงใน stage หนึ่งที่แบบว่าเรา ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินที่ แนวหน้ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วเราอยากจะให้ ทุกอย่างมันออกมาดีขึ้น เราอยากให้งานมันออกมาก็ต้องคุณภาพก็ต้องยกระดับขึ้นตามอะไรเงี้ยครับ โตขึ้นครับ โตขึ้นแล้วก็ เหมือนว่าเรา ต้องรู้จักการควบคุม หมายถึงว่าที่ผ่านมาก็จะมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเราว่ามันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ แล้วมัน เริ่มแรกมันอาจจะดี เพราะว่า มันก็มีแค่ตัวเรา แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้น เริ่มเจอทีมใหม่ เริ่มมีปรับเปลี่ยน คนในชีวิตก็เข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่า เราก็ต้องรู้จักการที่ว่า เราจะ handle กับคนที่เข้ามาในชีวิตยังไงบ้าง คือเหมือนว่าเราต้องจัดการกับ circle เราอย่างไง ให้มันเป็น circle ที่มัน healthy คือเหมือนว่าก่อนหน้านี้ผมก็จะรู้สึกว่าผมจะ take เยอะเป็นพิเศษว่าแบบเอ้ย คนเข้ามาก็จะแบบ เอารับเข้ามาเนี่ยเก็บมาคิดเยอะครับพี่ เหมือนช่วงหลังนี้พอเริ่มโตขึ้นเริ่มรู้สึกว่า อะไรที่มันแบบ ไม่ได้ดั่งใจเราบ้างบางทีเราก็ควรจะต้องแบบ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น แต่ว่าเราต้องหาทางพัฒนามันต่อไปอะไรเงี้ยคือผมอาจจะจริงจังเวลาแบบพอเข้าสู่บทสนทนาหรือว่า เข้าเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยผมจะแบบจริงจังมากจนบางทีแบบ คนก็จะบอกเฮ้ยจริงๆปล่อยบ้างก็ได้แบบว่ามันไม่ต้องเครียดตลอดเวลาอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมเป็นเด็กดื้อ เด็กดื้อคนหนึ่งเลยใช่
เออ เด็กดื้อคนนึงจริงๆมันก็ดื้อมาตลอดแหละ
ดื้อดื้อมากผมดื้อ แต่ผมมี อุดมการณ์ของตัวเอง
อืม
คือผมหมายถึงว่าผมจะดื้อแล้วผมอยากจะสร้างสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่ผมภูมิใจในตัวผมตั้งแต่เด็กๆแล้วครับผม
แต่เราดื้อนี่เราไม่ได้เกเรหรืออะไร
ไม่ได้เกเรครับ
แต่เราดื้อในแบบเรามีเวของเรา
ดื้อเพราะ เราไม่ ได้ฟัง
เราเชื่อมั่นตัวเอง
ใช่เราเชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่ไหม
ใช่ครับ คือ เรา อย่างที่บอกเรามี สิ่งที่ต้องการของตัวเราอยู่ อยากจะทำเราก็ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ตอนเด็กๆเอาแบบเด็กสุดเลยอยากเป็นแบบนักบินครับใช่นักบิน เพราะว่าจะได้แบบไปเที่ยวรอบโลก
อืมตามสไตล์
นักบิน แบบการบินไทยนักบินอวกาศก็อยากไป
นักบินพาณิชย์นักบินอวกาศอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับก็อยากเป็นแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องการท่องไปในโลกอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ครับ แต่พอโตมาก็มันก็มาเปลี่ยนมาเป็นค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นสิ่งนี้ ตอนนั้นก็เหมือนแบบพยายามจะหาสิ่งที่ชอบเพราะว่าเพื่อนในห้อง แบบ เขาก็จะมีอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งกันหมด แต่มันค่อยๆมาเปลี่ยนตอนที่ว่าเราเริ่มเล่นดนตรีกับเพื่อนแล้วเราเริ่มทำเพลงแล้วแบบ ผมตอนนี้ผมทำเยอะมากครับพี่แบบ
ตอนเด็กๆไปเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเข้าคอร์สเรียนพิเศษ
มี ไปเรียนพิเศษเรียนเลขเรียนคุมงเรียนอะไรเงี้ยปกติ
อ่าเรียนแบบสายวิชาการ
ใช่ครับแต่พอ
แล้วมีเข้าคอร์สเรียนดนตรีเรียนร้องเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ไม่ได้ร้องเพลงเลยครับในชีวิตแต่ว่าเรียนมีไปเรียนกีตาร์เรียนคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ตอนเด็กก็คือทำทุกอย่าง
เรียนเยอะ
ไปที่โรงเรียน ก็ไปแต่จะทำเป็นกิจกรรม
อืม
ถ้าเป็นส่วนใหญ่แบบทำคลิปคอนเทนต์กับเพื่อนวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
สัมภาษณ์คนในโรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำมา
เป็นเด็กกิจกรรม
ใช่ครับแต่ก็เรียนด้วย
อืม
คือเหมือนแบบว่าก็ไม่ได้ทิ้ง ก็ทำควบคู่กันมา
ทำคู่ไป
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนพอเราปลูกฝังความครีเอทีฟตอนตั้งแต่เด็กๆครับมันเลยทำให้เรา ก้าวเข้าไปอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการสร้างงานที่เป็นของเราเองบ้าง
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือการเขียนเพลงการทำ production การทำเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วพอเราทำได้แล้วเราปล่อยไปหนึ่งเพลงก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ทำได้
เราชอบอะเราอยากจะทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเราอยากทำเพราะเรารักมัน มันก็เลยกลายเป็นว่า พลิกว่ากลายเป็นว่าครูถามว่าอยากเป็นอะไรเขาบอกว่าเราอยากเป็นศิลปิน ก็แบบเหมือนพ่อก็จะไปฝั่งแบบอยากให้ไปสอบเตรียมทหารเตรียม
อ่าเพราะว่าถ้ารับราชการ
รับราชการแม่ก็อยากให้เป็นหมอว่าอยากให้แบบแม่ก็เป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ก็ต่างคนต่างความคิดเห็นมันเป็นคือผู้ใหญ่เขาก็จะมองในเวที่ว่าความมั่นคงเป็นหลัก
อ่า
แต่ว่าของเราณตอนนั้นคือด้วยความที่ผมก็เด็กด้วย ผมก็ มี passion อันแรงกล้า ทนมาได้จนถึงประมาณช่วงม.5 ก็รู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว
มันฝืนใจตัวเอง
มันฝืนใจตัวเองเพราะเหมือนพอยิ่งทำเพลงมันยิ่งภาพมันยิ่งชัดมากขึ้นว่าเราอยากจะเป็นอะไรในอนาคตแล้วเหมือนสายวิทย์จบไปก็จะต้องแล้วผมจะทำงานอะไรที่ต้องใช้วิชาในสายวิทย์มาเป็นศิลปินผมก็เลยตีกับตัวเองอยู่นานก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าใช่
อืม
ก็เลย ไปสอบเทียบครับ ผมออกไปสอบเทียบแล้วก็เอาใบจบม.6 มาให้แม่ แล้วก็ใช้แกลบเยียตรงนั้นทำเพลงอย่างเดียว
เดี๋ยวนะตอนที่ออกไปสอบเทียบอะได้บอกพ่อกับแม่
ไม่บอกครับ
แรงมะเป็นคนดื้อจริง
ไม่ได้บอกครับ
หรอ
ใช่ครับ
คือไปสอบเทียบมาก่อนถึงบอกเขาว่าจบม.6 แล้วนะ
ใช่ เอาข้อมูลไปให้เขาดูว่าเนี่ยที่ไปสอบเทียบมาคือของ GED นะ
เออ
มันคือหลักสูตรของอเมริกาอะไรต่างๆ แล้วก็เอามาให้เขาดู เขาก็แบบงงๆนี่มันคืออะไร แล้วเขาก็ไปศึกษาแบบไปดูอีกทีนึงว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็บอกโอเคโอเค แต่ชัวร์ใช่ไหมว่าจะออกแล้วอะไรเงี้ย บอกว่าแบบมันชัวร์แล้วอะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ถูกด้วย เพราะช่วงนั้นหลังจาก ผมออกไป ก็เป็นโควิดใหญ่เลยครับ
อืมอืม
เด็กนักเรียนก็แทบไม่ได้มาโรงเรียนเลย ที่ผมเสียดายตอนแรกที่รู้สึกก็ตีกับตัวเองนิดนึงก็คือช่วงเวลาที่อยู่ในโรงเรียนแหละ เพราะว่าช่วงอายุผมมันควรจะต้องได้ใช้เวลากับเพื่อนอยู่ในสังคมในโรงเรียน
อ่า เราคิดถึงเพื่อนว่างั้น
ใช่ แต่ว่าปรากฏว่าตัดสินใจถูกเฉย เพราะว่ามันโควิดพอดีเพื่อนก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยในโรงเรียน ก็เลยเราไปถูกทางพอดีม.2 ม.1 ม.1 ปลายประมาณนี้ครับ ชื่อเพลงว่าทำไงดี ผมยังจำได้เพราะเป็นเพลงแรกในชีวิต
เออ
คอนเซ็ปต์ง่ายมากเลยครับ เป็นแบบแต่งว่าแบบ เธอมาขโมยหัวใจเราไปอีกแล้ว แล้วเราจะทำยังไงดี อะไร ประมาณนี้
Puppy Love ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ก็แต่งอัดในหูฟังง่ายๆ
เออ
แล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองมาก็คือไปซื้อ เก็บตังค์ไปซื้อไมค์หน้าโรงเรียน ไมค์ที่เป็นไมค์ที่เขาไว้ตั้งโต๊ะคอมเล่นนะครับ เอามาอัดเพลง ก็ค่อยๆกระเดิบไปทีละ step คนจะถามว่าแบบไปเรียนร้องเพลงหรือเปล่า คือผมไม่ได้ไปเรียนร้องเพลง ผมรักจากการที่ผม เขียนเพลงแล้วก็ทำเป็นเบื้องหลังมาครับ
อืม
ใช่
ก็คือไม่ได้เรียนร้องเพลงจริงจังแล้วก็
ไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยครับ
หรอแต่ว่าพอเข้า
ใช่
เป็นศิลปินเราก็ต้องมีฝึกเรียนร้องเพลงอะไรด้วย
ใช่
ไหม
คิดว่ามันต้องมีครับ หมายถึงว่าคือ
อืม
ผมก็เพิ่งมาลงสมัครเรียนร้องเพลงได้ไม่นานนี้ มันทำให้เรารู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะได้ใช้สิ่งนี้ได้ยาวๆ ผมใช้อาจจะผิดมาโดยตลอด การร้องคือมันเพราะ แต่ว่า มันอาจจะ
ผิดวิธีเนาะ
ทำให้ระยะยาวเสียงเราจะพัง ตอนแรกๆมันอาจจะยังไม่ได้มาขนาดนั้น แต่ว่ามันก็
มันมาตอนเปิดโควิดว่ะ
มัน เริ่มคนเริ่มเอาไปใช้เล่นใน TikTok ในแอปอะไรมากขึ้นแล้วมันก็บูมขึ้นมา หลังจากนั้นก็เหมือนเรามีเพลงที่เรา spare เก็บไว้ตลอดอยู่แล้ว ผมเขียนเพลงแทบจะตลอดเวลา เป็นแบบหลักร้อย ใช่หลักร้อย200 300ผมไม่มั่นใจแต่ว่า
อ่า
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับศิลปินที่แต่งเพลงเองหรือว่าเขากำลัง
นึกอะไร ได้
หาตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ใน underground ของผมก็ประมาณนี้กับทุกคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้ขึ้นมาบนดินเขาก็ทำเพลงเก็บไว้
ว่า
เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตครับ ชื่อว่า PUN เป็น
ชื่อตัวเองเลย
ชื่อตัวเองเลย เพราะว่า แบบเราอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าคนที่ เขียนแล้วศิลปินคนนี้อัลบั้มแรกของเขาปล่อยแล้วก็ชื่อว่า PUN แล้วก็เป็นเหมือนบันทึกของผมในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงที่ผมเริ่มเขียนเพลงช่วงแรกๆ จนถึงตอนนี้ หนึ่งในเพลงหลายๆเพลงนั้นก็จะรวบรวมมาหมดทั้งช่วงตอนผมอายุ 15
อืม
เพลงที่ผมอินที่สุดในช่วงอายุ 15 ก็จะเป็นเพลงที่ชื่อว่านิทานในฝัน
อืม
เพลงที่ณปัจจุบันที่สุดหน่อยก็จะเป็น
ที่เล่าเรื่องของพ่อกับแม่
ใช่ครับก็จะเป็นปัจจุบันหน่อยก็เป็นเพลงชื่อว่า
อืม
Day One
อืม
ก็มัน
ปัจจุบันสุดเนาะ
ปัจจุบันสุด แล้วก็รู้สึกว่า มันรวบรวมมาตั้งแต่ช่วง range อายุตอนนั้นถึงตอนนี้มันเหมือนเป็นบันทึกเรื่องราวว่าครั้งหนึ่งผมเคยมีมุมมองต่อความสัมพันธ์แบบนี้ ผมเคยรู้สึกว่าผมอยากตามหารักที่มัน
อืม
ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แต่ว่าผมจะตามมันต่อไป เพลงที่นานสุด เพลง เพลง โหจริงๆก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนานก็
อยู่กับมันนานอ่ะไม่อาจจะไม่ได้ด้วยระยะเวลาเหมือนแบบ
ถ้าอยู่กับมันนานก็น่าจะเป็นเพลง BF ครับ
อืมทำไมอะคะ
แต่ถ้าทำนานอ่ะคือรอที่เส้นขอบฟ้า
อื
<laughs> อยู่กับมันนานอยู่กับมันนานในที่นี้คือผมรอพี่เต๋า
ม
Your Boy DJ มา feat
แหละ
รอคนนี้ใช่คือผมเขียนไว้นานมาก
เออ ไม่ใช่รออะไรเลย
แล้วผมก็รู้สึกว่าต้องเป็นคนนี้เท่านั้น แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้มี connection ไม่ได้มี คนรู้จักขนาดนั้น
แต่ตอนแต่งนึกถึงหน้าพี่เต๋า
ใช่ครับ ผมขอบคุณเขาแล้วก็บอกว่าผมขอบคุณที่ทำให้เพลงนี้มันเกิดขึ้น
อืม
พี่ผมหรือตัวผมเองใน Underground หลายๆคนก็มีพี่เต๋าเป็น inspire ในการทำเพลง
อ่า
เพราะเขาก็เป็น
ไอดอลในการ
หนึ่งในคนที่ทำเพลงเองที่เก่งคนหนึ่งเลย
อ่า เป็นศิลปินตัวอย่างของเรา
ใช่ครับ ผมก็ขอบคุณเขา
พี่เต๋าตอบกลับมาว่า
เขาบอกว่าเขาก็ขอบคุณเหมือนกัน แบบเป็นเด็กเขาบอกผมว่าผม เป็นเด็กที่เก่งมาก
อืม
แล้วก็ไว้วันหลังแบบในอนาคตจะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีก ซึ่งก็ได้ร่วมจริงๆ ผมก็ได้ไปช่วยเขียนเพลงให้กับเขา
ค่ะ อ่า
ในเพลงที่เขาเพิ่งปล่อยไป
อุ้ย เออก็มีการแชร์
ซึ่งมันก็ เหมือนเราก็เริ่มสนิทกับเขามากขึ้นครับ ถ้าเทียบกับเพลงอื่นๆ เพลงนี้น่าจะแบบ based on เรื่องราวตัวเองจริงที่สุดแล้วครับ
อ๋อ
เหมือนผม
ใกล้คือใกล้
คือรู้สึกว่าใช
ตรงตัวเองใกล้ตัวเอ่งมากที่สุด
ใช่ เหมือนเราเขียนมา เพราะว่าเราได้มีเวลาแบบได้นั่งทบทวนตัวเองแหละครับว่า ชีวิตเราเจอคนที่เขา ทำให้เราสนิทใจมาก
อืม
มากๆ แล้วบางทีเราจะต้อง เราจะต้องแยกจากกันอะไรเงี้ยแล้วบางทีเรา แค่อยากทำให้เขาระลึกถึงวันแรกที่เราเจอกัน ผมว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืม
กับทุกความสัมพันธ์ทุกอย่างเลยครับถ้าผมไม่มี day one ของเริ่มเขียนเพลงวันแรกหรือถ้าผมไม่ได้เจอ day one ของคนที่ทำให้ผมสอนผมในหลายๆอย่าง
อืม
ผมก็คงไม่มีวันนี้ คือช่วงนี้พยายามจะจัดระเบียบ circle ตัวเองอย่างที่บอกคือ คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราแน่นอนว่าเป็นครอบครัว แล้วก็คนที่ ก็จะเป็นสังคมซึ่งผมรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นของผมก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆคนที่ เป็น circle ที่เราไว้วางใจที่จะให้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เรามีการคัดกรองคนหรอ
ใช่ๆคัดกรองคน
อืม
เพราะว่าผมเจอคนเยอะมากครับอยู่เจอคนเยอะมากแล้วก็ อยู่ในจุดที่ว่าผมรับ ทุกอย่างมามากจนเกินไป
มันมีคนหลากหลายนะปัน
คือผมรู้สึกว่ามันก็เดี๋ยวอนาคตมันก็จะมีอะไรที่มันตามมาเช่นแบบการซุบซิบนินทาหรืออะไรเงี้ยผมจริงๆผมอยากจะแบบ
อ่า
ฉีกตัวออกไปอยากมีสังคมมี circle ที่เราคัดกรองมาแล้ว คือตอนเด็กๆยังไม่คิดถึงเรื่องนี้มากแต่พอโตมาเริ่มรู้สึกว่าสิ่งนี้มันสำคัญมาก การที่เรา มาถึงจุดนี้ได้เรา ไม่ได้มาด้วยตัวคนเดียว เรามีทีมมีคนที่เขา support เราอยู่ข้างหลัง บางทีบางครั้งเราก็ควรจะใส่ใจ กับคนที่อยู่ข้างหลังเราให้มากๆ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็กลับมาที่เรื่องเดิมคือเรื่อง circle ที่
ที่ปันบอกว่าปันมาคิดได้ว่า
ผมบอก ใช่ว่าผมควรจะต้องคนไหนที่ควรรักษาไว้คนไหนที่ผมควรจะต้องปล่อยออกไปมันเป็นเรื่องนั้นเลยครับที่ผมรู้สึกว่า ผมน่าจะคิดให้เร็วกว่านี้แบบ เพราะว่าผมก็เสียคนที่เขาแบบดีๆไปเยอะแบบว่าคนที่เขาเคยแบบว่าช่วยเหลือผมเพียงเพราะว่าผมไม่ใช่ว่าผมไม่ดีหมายถึงว่าคิดร้ายกับเขาแต่ผมแค่ไม่รู้วิธีการปฏิบัติตัวกับที่จะรักษาให้สิ่งนี้อยู่นานๆมันทำให้ผมรู้สึกว่าการที่จะไปอยู่ได้ จุดที่สูงอ่ะมันไม่ใช่ตัวเราคนเดียว รากมันต้องแข็งมากมันค่อยๆรู้สึกกับตัวเองว่า เรา จำเป็นที่จะต้องมีทีมที่แข็งแรง และคนที่รักเรา
หรือคนที่รักเราจริงๆ support เรา
จริงๆที่อยู่กับเราจริงๆมันเป็นเรื่องจริงเลยครับ
เออ
คือ ถ้าเราอยู่ surround กับคนที่เขาพาเราไปทำสิ่งที่ดีๆเราก็จะเป็นคนดีคนต่อมา อะไรแบบนั้น
อืม อืม
หรือถ้าเราอยู่กับทีมที่ดีที่เขารักเราและ support เราเห็นเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น เราก็จะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นด้วยกัน มันอยู่นอกเหนือการ control ของผมเหมือนกันหมายถึงว่า ก่อนอันนี้ไม่ได้รู้เรื่องข้างนอกขนาดนั้นเพราะว่ารู้จักเราทำเพลงเขียนเขียนเขียนอยู่กับตัวเองแล้วอ่ะ
พอโลกมันกว้างอ่ะ
พอเราเขียนเพลงดีแล้วไงเราเสร็จแล้ว เรามีความสามารถใช่แต่ว่า มันพอไหม มันคือสิ่งนั้น
เราไม่ได้อยู่ด้วยตัวคนเดียว
ใช่ คน
ทีมที่ดี
ใช่ทีมที่ดี วันแรกครับ day one day one เราพยายามระลึกถึง day one ตลอดว่าเราทำสิ่งนี้เพราะอะไร เพราะว่าศิลปิน ที่ดีสำหรับผมคือศิลปินที่ ยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองและไม่โดนอะไร เข้ามาเปลี่ยนเขาอะ
คือรู้ว่าตัวเองเป็นใคร
แบบ แน่นอนว่ามันจะมีชื่อเสียงมีเงินทอง
อืม
มีทุกอย่างที่มันเปลี่ยนไป
มีคนเข้ามาหาเยอะแยะมากมาย
ใช่ แต่ว่าเราแค่คีป ว่าเรารักเราทำเพลงเพราะอะไรเรารักมันเราอยากทำเพลงเราอยากสร้างสรรค์ผลงานที่ มัน ตอบสนองต่อจิตวิญญาณของเรา มันก็คือสิ่งนั้น ผมอยากให้ทุกคน จำผม เป็นศิลปินที่ สร้าง inspire แบบให้กับคนที่แบบ ใครก็ตามที่มาเห็นผม ผมอยากให้ทุกคน เก็บ เรื่องราวจากผมไว้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต อยากเป็นคนที่สร้างเวฟใหม่ๆที่มันดีกับผู้คนนะครับ คือผมมาจุดนี้ผมก็รู้สึกว่าผมก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะแล้วก็ มันก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ inspire ให้คนที่ กล้าออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองฝันในสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆ
ค่ะ
อยากจะแบบ inspire คน